เดอะทวินว่ะเอาว่ะ โอ้แต่ด่านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องดู set perk ครับโอ้ ปล่อยแดงเลยครับโอ้โห เอาห้ามฮิวก็ดีนะห้ามฮิวไอแดงกอดแล้วห้ามฮิว ตัดปัญหากระเป๋า แล้วเดินมาเจอครับ ลาเวนครับ โดนเลี้ยงไอ้แดงไว้ครับแบบนี้ทำอะไรไม่ได้ครับต้องเดินตีครับ บีบเอาไม้นี้ให้ได้ครับ สวยครับ วางกระเป๋าให้กันแล้วครับเมื่อกี้มันเห็นกระเป๋าวางที่พื้น ไอ้แดงกลับมาแล้วครับ ปัดลัดมาแล้วด้วยเมื่อกี้ ไม่ดีครับไม่ดีครับอย่างนี้ไม่ดีครับ อย่างนี้ไม่ดีครับ ว่า add-on มาไม่ดีเท่าไหร่ครับ ต้องบีบให้เล่นอยู่รอบนี้ครับห้ามไม่ไปไหนครับ บัตรลัดไปเรื่อยๆครับ เขามีไม้ในโรงเรียน save อีก เขาลงไป save ข้างล่างเลยครับ ปล่อยแดงไว้ ขวา ข้างหลัง โดนบล็อกก็เด็กอย่างนี้เรียบร้อย เหลือ2เครื่องแล้วครับ ใช่ perk มันไม่เหมาะกับตัวนี้ด้วยอ่ะผมว่าในความคิดผมอ่ะ ในความคิดผมว่า perk มันไม่เหมาะกับตัวนี้อ่ะ perk เซนเนี้ย
เจมาอย่างครับ
คู่นี้8ครับคู่นี้8ครับ รอซีซั่น2เหรอผมก็ต้องรอหาสปอนก่อนครับรอก่อนครับ ถึงได้สปอนมาตอนนี้ก็ยังไม่จัดตอนนี้ครับ มันประชันชิดไปอ่ะก็แบบว่าให้เตรียมให้คนได้เตรียมตัวได้อะไรก่อนเนี่ย ลาเวนช่วยแล้วครับลาเวนน่าจะมีดิ้นนะ เฮ้ย กระตุกไปหนึ่งหมับ ยัดเลยไม่สนลูกใคร
เอาละเพื่อน
เขามีดิ้นครับน่าจะไม่มีใครมารอช่วยนะผมว่า เนี่ยอยู่ประตูแล้วครับ รอเทรดเลือด เนี่ยครับผมมีดิ้น ชิวๆเลยครับ ชิวๆเลยครับ แล้วเขาดิ้นมาแล้วครับ โอ้โหเขามีเอาชนะด้วยครับไป กระโดดใส่เขาเรียบร้อยครับอย่างนี้ รอดูคนต่อไปครับ GG ครับ
เข้าชาจังครับ
จะเป็นฮันเทศครับกระต่ายละระบายครับนะครับโอ้โหด่านหลักด้วย ดูออร่ากันก่อนครับตอนนี้ เราเห็นแล้วครับ โอ้โหบัตรร้อนเขาไม่วนครับเขาพับเลยครับ ถ้าปลาช็อตนี้ไม่โดนครับเขาฉีกไหมครับ น่าจะฉีกแล้วครับเขาไม่ได้วนครับเนี่ยครับ ฉีกไปแล้วครับ โอ้โหช็อตนี้สวยๆครับอเล็กซานเดร์ เอวโยกเลยครับช็อตนี้เคล็ดเลยครับ ปักหนึ่ง พับเลยไหมครับบ้านฟ้า วนครับเลือกที่จะวนครับมีไลท์ เหมือนจะมีไลท์ครับอเล็กซานเดร์ เฮ้ยโอ้โห หลอกมาตอนนี้สวยมากแล้วนะผมว่า เขามีไลท์ครับ ขวานจะหมดเอาครับ โดน safe zone ครับ น่าจะวนยาวๆครับแบบนี้ ครับ save ไม่น่าทันแล้วครับ โอ้โหเสียเวลาบัตรลัดขึ้นแล้วแท้แล้วครับ อ๋ออดัมปั่นอยู่ใกล้ล้มได้อดัมมีเอามี ตัวประกอบ ทิ้งเลยครับโอ้โห แม่งไล่ใครก็เหมือนกันอะที่เนี้ยจริงๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอใครแล้วควรเอาเลยอ่ะ ไม่ดีครับแบบนี้ เหลือ3เครื่องครับ ไม่ดีครับแล้วหมดโอ้โห เรียบร้อยครับอย่างนี้ จังหวะนี้เครื่องไปอีกประมาณ 30% ครับ เปิดฟิลเตอร์อะไรครับ เปิดได้เลยทำอะไรทำเลยครับอ่านหน้าจอดูแค่นั้นเองครับถ้าสงสัยก็แค่เปิด คลิปดูถ้าไม่สงสัยก็ลบคลิปได้ครับ โหเดินเอาขวานใหญ่ตี ตัวมันโดนวนอยู่แล้วอะครับพวก safe zone พวกอะไรอย่างเงี้ยมันเดินช้า ถ้าจะติ้งติ้งติ้งเลยนะครับเนี่ย เขาขี้ครับเสียงเขาขี้ครับของแม่ก็อยู่ข้างบ้านครับ ตัวมันแพ้ทาง safe zone อยู่แล้วครับก็ตาย เสียเวลาอีกครับโดนสตัน ใช่ เหี้ยเข้าหัวครับช็อตนี้สวยๆครับ ระวังนะ ต้องไม่ปาขวานพร่ำเพรื่อผมบอกเลย ต้องไม่ปาพร่ำเพรื่อครับขวานจะหมดครับ ต้องปาเพื่อเทรดเท่านั้นครับ เปิดตู้ก่อนไหม ไปฉายไหมล่ะ เปิดตู้ก่อนไหมครับ เดี๋ยวจะไม่ทันการเอานะ เปิดตู้ก่อนไหมด่วนๆนะ นะไม่เปิดครับเหลือ3เล่ม ต้องเอาดำครับคนเมื่อกี้ เนี่ยเห็นไหม เรียบร้อย
ฮังเกอร์เปมา 50 บาท
โอเค
ไม่ค่อยได้มาดูเลยกำลังเล็กๆน้อยๆครับ
แฮกเกอร์ขอบคุณ กำลังใจเล่นนะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ50 donate ครับขอบคุณครับ แฮงเกอร์ เรียบร้อยเขาดิ้นไปแล้วครับ เดินดักหน้า เฮ้อเด้เฮ้อเด้เฮ้อเด้ เฮ้อไม่เฮ้อแล้วครับอย่างนี้น่าจะไม่รอดแล้ว โอ้โหแล้วปะไม่โดนจบเลยครับอันนี้ ห้าเฮ้อ มาดูคนต่อไปครับจีจีครับ
ฝากกดติดตามพ่อเอกด้วยนะครับ